กรมควบคุมโรค เปิดจดหมายหมอยงไม่รับไฟเซอร์ ยี่สิบ โดส จากกรณีโลกออนไลน์ได้มีการเผยแพร่เอกสารการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์จำนวน ยี่สิบ โดส ให้กับศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ที่มีศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณ เป็นหัวหน้าศูนย์ ซึ่งเป็นล็อตวัคซีนที่ได้รับการบริจาคจากสหรัฐจำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านโดส ซึ่งรัฐจัดสรรให้กับบุคลากรทางแพทย์ด่านหน้านั้น ล่าสุดกรมควบคุมโรคได้เผยแพร่ผ่านเฟซบุ๊กที่ชี้แจงว่า ไม่มีการจัดส่งวัคซีนให้ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณ เนื่องจากศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก ได้ดูแลบุคลากรที่ทำการตรวจโรคเป็นอย่างดี จึงไม่จำเป็นที่จะต้องใช้วัคซีนไฟเซอร์ในการกระตุ้นภูมิต้านทานแต่อย่างใด มีการเผยแพร่จดหมายถึงอธิบดีกรมควบคุมโรค เรื่องยกเลิกการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์ ยังศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ โดยระบุว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้วัคซีนไฟเซอร์ในการกระตุ้นภูมิต้านทานแต่อย่างใด จึงขอยกเลิกจำนวนวัคซีนดังกล่าว ไม่ว่าจะจัดสรรโดยตรงหรือผ่านสำนักอนามัยลงชื่อ นายแพทย์ยงภู่วรวรรณ